สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มาจับแชร์กันอีกรอบนะคะ ของแชร์วงที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ลูกแชร์วงที่หนึ่งเหลือทั้งหมดสามคน ก็แชร์ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เท้าก็เร่งๆให้ช่าง อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ เร่งๆให้ช่างทำงานให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไล่ๆแล้วนะ โอเค เหลือสามคนจับเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะคะ กระปุกเปล่านะจ๊ะ น้องมอส
เทศบาลนครพระนครศรีอยุธยามีเนื้อที่กว่า สามสิบสอง ไร่ได้ โดยกลุ่มควันยังคงปกคลุมไปทั่วบริเวณทำให้บนถนนสายอยุธยาเสนาที่อยู่ใกล้กับบ่อขยะหนาทึบไปด้วยกลุ่มควันรถที่วิ่งผ่านสัญจรต้องใช้ความระมัดระวังเปิดไฟหน้าและชะลอความเร็วป้องกันอันตราย
น้องเน่ง คุณต้นนะคะครบแล้วนะจ๊ะ
ขณะที่หมู่บ้านจัดสรรซึ่งอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุชาวบ้านต้องเร่งขนทรัพย์สินมีค่าคนชราเด็กเล็กรวมถึงสัตว์เลี้ยงให้อาศัยอยู่กับบ้านญาติที่จังหวัดใกล้เคียง
นี่ คนนี้ได้แชร์นะคะวันนี้วันที
แต่หากกร่ณีเพื่อที่จะอยู่เฝ้าทรัพย์สินเนื่องจากเป็น
สาม
เกรงว่าจะถูกโจรกรรม
พฤษภาได้แก่
ขี่รถหนีออกไปพักสูดอากาศที่อื่นเพราะหลังจากสูดดมอากาศเข้าไปนานๆจะมีอาการ
นี่ อื มเห็นกันนะคะ
นายไพบูลย์ สัจจนายกเทศมนตรีบอกว่าจากเหตุการณ์หลังจากที่ทำเป็นครั้งที่สองแล้ว
ได้แก่ นี่นะ
ครั้งนี้ดูรุนแรงมากกว่าตนพร้อมครอบครัวต้องปิดบ้านหนีไปอาศัยอยู่กับบ้านญาติในจังหวัดปทุมธานีและรอให้สถานการณ์คลี่คลายจึงจะกลับเข้าบ้าน
น้องเน่งนะคะ
สินจึงอยากให้ตำรวจ
ก็ inbox มานะจ๊ะว่าจะเอาอะไร โอเคไปแล้ว
ถือโอกาสเข้าไปตรวจสอบทรัพย์สินเพราะจะเป็นการซ้ำเติมความเดือดร้อนของชาวบ้าน
เดี๋ยวจะมา ไล่ๆเอาของลงแล้วนะคะ พอดีให้ช่างเขาส่งทีเดียวจะไม่ต้องเสียค่าส่งนะ โอเคไปแล้วนะจ๊ะ
วันนี้รัฐมนตรีว่าการ